สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการแนะนำ วิธีการใช้โปรแกรมอันนี้นิดนึงนะครับโปรแกรมแชทไอโปรแกรม Snapchat นะ Lens Studio นะครับ อันนี้จะเอาไว้ใช้ในการ แปลงหน้าตัวเองนะครับ เดี๋ยวจะไม่รู้ว่าถ้าเราเป็นคนอื่นจะไปทำยังไงนะครับ สมมุติว่า อยากจะหล่อแบบ ติ้กนะครับติ้กเจษฎาภรณ์นะครับ เราก็อาจจะไปเสิร์ชรูปติ๊กมาสักรูปหนึ่งนะครับรูปนี้ก็ได้นะครับ หรือรูปนี้ก็ได้รูปนี้ดีกว่านะครับน่าจะชัดกว่า นะครับก็เราก็เลือกรูปของของติ้กเจษฎาภรณ์มานะครับ โอเคนะครับ แล้วเราจะเอารูปติ๊กเนี่ยมาเข้ามาในโปรแกรมนี้นะครับแต่ก่อนอื่นเอาตัดเฉพาะหน้าก่อนนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเอาส่วนอื่นเพราะว่าไม่จำเป็นต้องใช้นะครับต้องการใช้แค่หน้าเท่านั้นนะครับ เอาเท่านี้พอนะครับ แล้วก็เซฟ แล้วก็เอาใบหน้าตัวนี้เข้ามาไว้ที่ในโปรแกรมนะครับ ก็ copy รูปหน้ามานะครับ จากนั้นเราจะเอาหน้ามาใส่หน้าของเรานะครับ หน้าใส่หน้าของเราเราก็จะเพิ่มเอฟเฟกต์เข้าไปนะครับ ในตัว Camera นะครับ ก็จะเพิ่มเอฟเฟกต์ของ Face Mask ก็คือ Face Mask คือเป็นการเอาหน้ามาใส่เป็นใบเป็นหน้ากากนะครับ ก็คือเพิ่มหน้ากากเข้าไปในใบหน้าของเราปกติถ้า default ของมันเนี่ยมันจะเป็นหน้ากากสีๆอย่างเงี้ยนะครับเหลี่ยมๆนะครับ เราก็เปลี่ยน texture ตัวนี้เป็นรูปรูปติ๊กที่เราเมื่อกี้โหลดออกมานะครับ เห็นไหมหน้าผมก็จะเป็นติ๊กก็จะมาอยู่บนหน้าผมละนะครับ ต่อไปเราก็จะจัดตรงนี้นะครับจะเป็นจุดของใบของของส่วนต่างๆของใบหน้านะครับ มันจะมีปุ่มให้ค้นหาอัตโนมัติอยู่กดตรงนี้ค้นหานะครับ ตอนนี้ ตำแหน่งของปากของจมูกเนี่ยก็จะตรงแล้วนะครับแต่อาจจะเบี้ยวๆนิดนึงผมกดใหม่นะครับ โอเค อาจจะไม่ค่อยตรงมากนะครับ อาจจะหน้าขาวด้วยเกินไปเพราะว่าแสงอาจจะดูแบบสว่างมาก เราก็อาจจะปรับลดลงตรงนี้นะครับ นะครับลดลงนิดนึง หน้าก็จะดูหล่อขึ้นละนะครับ ตรงนี้อาจจะไม่ค่อยตรงมากครับจมูกนะครับอาจจะดึงเราอาจจะมีการมาจัดเองนะครับ เพื่อจะได้แบบว่าไม่ ไม่ไม่เป็นสีดำตรงนี้มันจะซ้อนไหมครับซ้อนกัน เพราะเกิดว่า ไม่ไม่ตรงมันจะซ้อนนะครับ อันนี้โอเค ไม่ซ้อนมากถ้าซ้อนมากเมื่อกี้มันตรง เราก็มาจัดเอาถ้าเกิดว่ามันรู้สึกว่ามันตรงนะครับ เนี่ยนะ ประมาณนี้อันนี้หน้าใหม่ผมละนะครับ อันนี้หน้าเดิม ใส่มาสหน้าใหม่เปลี่ยนใหม่นะครับ ต่อไปก็อาจจะเพิ่มเอฟเฟกต์เข้าไปอีกนะครับเช่นเพิ่มความความความใสนะครับความใสก็คือใช้ retouch นะครับ retouch เพิ่ม soft skin นะครับให้หน้าเนียนขึ้นนะตรงนี้หน้าเนียนนะครับ เพิ่มตาอะไรเงี้ยนะครับ นี่คือเพิ่มความเนียนให้กับให้กับหน้าเรา ส่วนนี้อันนี้เป็น เพิ่มประมาณนี้คือไม่ให้มัน ไม่ให้มันมากเกินไปนะครับ มันก็จะเป็นดูเป็นดูเป็นธรรมชาติขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะดูหล่อขึ้นนิดนึงนะครับ จากต้นฉบับนะครับ กลายเป็นคนใหม่ละนะ ลองเอาคนใหม่บ้างนะครับ สมมติว่า วันนี้อยากจะ อยากจะเปลี่ยนเป็นท่านประยุทธ์นะครับ ประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ เอาเอาเป็นหน้าท่านประยุทธ์ดู อันนี้เลยนะครับ แต่แต่จริงๆรูปเนี่ยควรจะเป็นรูปที่อ้าปากนิดนึงนะ เพราะว่า ถ้าเป็นรูปแบบที่ปิดปากเนี่ยจะ ไม่ค่อยตรงมากนะแต่ลองดูนะครับ รูปนี้จะเป็นยังไง นะครับ ก็ทำเหมือนเดิมก็เอามาเฉพาะรูปหน้านะครับ พอได้แล้วก็ได้แล้วก็เอามาใส่ นะครับ อ่าอันนี้จะเปลี่ยนเทคอ่าเปลี่ยนเดี๋ยวผมจะเปลี่ยน texture นิดนึงนะครับ ก็เปลี่ยน texture เอาเดี๋ยวเดี๋ยว เอา ก็มาที่ image ตัวนี้แล้วก็เปลี่ยน texture ใหม่ เป็นประยุทธ์แทนนะครับ กดค้นหาไปหน้า อ่ะตอนนี้หน้าก็จะกลายเป็นประยุทธ์แล้วนะ แต่ว่าโอเคก็ ก็เป็นแค่ตัว skin นะครับของใบหน้านะครับเป็น skin ของใบหน้าเท่านั้นเองแต่ไม่ใช่แต่ไม่ใช่เอาหน้าทั้งหน้ามาใส่หน้าเรานะครับ เพราะว่าตัว พื้นผิวเนี่ย ไอตัวโครงหน้ายังเป็นโครงหน้าของเราอยู่นะครับ โครงหน้าก็คือโครงหน้าของผมอยู่ เพราะโครงหน้าผมกับโครงหน้าประยุทธ์ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับพอเอา skin มาใส่มันก็เป็นคนละหน้าอยู่แล้วนะครับยังไงก็ไม่เหมือนนะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้อันนี้หน้าท่านประยุทธ์ถ้าเมื่อกี้เอาหน้าเอาหน้าติ๊กมาใส่ก็น่าจะดูดีกว่ามั้งนะ หน้าติ๊กใส่นะครับ หน้าดูแบบเป็นพระเอก เป็นพระเอกเกาหลีแล้วนะครับ <laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้ก็คงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ